กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ อยู่กับช่องเจ๊ตู่พารวยจ้า มื้อนี้อยู่กับพ่อพญางูใหญ่ค่ะ อยู่บ้านโคกสง่า พาพี่พาน้องมาชมงูจงอางค่ะ นี่ก็เป็นศาลพ่อปู่เด้อพี่น้อง ที่เห็นนอนขดอยู่นี่ก็แม่นงูแท้ๆค่ะ เพิ่นสตาฟไว้ เพราะว่างูบางโตก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็ยังมีการชมโชว์งูฟรีอีกต่างหากพี่น้องคะ ไม่เสียค่าเข้าเด้อ ผู้ใดอยากมาก็มาค่ะ มื้อนี้โอกาสมาชมกันแบบสดๆ และหนำซ้ำก็ยังมีโอกาสได้มาขอโตดีกับพ่อปู่กับแม่ย่าอีกค่ะพี่น้องคะ การชมโชว์งูค่ะพี่น้องขา โตนี้บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพิ่นเป็นไทบ้านแล้วแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเองเฮ็ดกันเองบริหารกันเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างสิร่อยหรอเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้ผู้นั้นผู้นี้ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ได้มาแวะชมค่ะพี่น้องขา เห็นน้องโตเล็กๆจั่งซี้พี่น้องขาชำนาญแรงแรง นั่งอยู่ทางไกลก็ยังโอ้ยสะออนว่าปื๊ดคือเก่งคักเก่งแหน่แท้ นี่ล่ะพี่น้องขาผู้ที่สิพาป๊อปอายไปเอาโตดีค่ะ ขนคิงลุกคักพี่น้องนั่งอยู่ไกลๆโอ้ย จนว่าสั่นจักว่าเป็นหยังเหลียวเห็นนิดหน่อยก็บ่ได้เดะเดี๋ยวนี้ ย้าน แต่ก็ต้องยอมรับความสามารถของน้องจริงๆค่ะพี่น้องขา ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งงูจงอางนำกัน แล้วก็มาเบิ่งโชว์งูพี่น้องขา หนำซ้ำอยู่เนี่ย เพิ่นบอกว่าเขาเจ้าได้แก้บนแล้วตั้งว่าสามสี่รอบ เอาหนังใหญ่มาสายพี่น้องขาพ่อปู่ให้ยามมาบนมาบานก็ได้สมดังใจหวังหมดซุผู้ซุคน เว้าแล้วแล้วเราก็ไปเบิ่งกันค่ะ ไปชมงูเรื่อยๆ แล้วก็เดินไปจนกว่าจะถึงศาลตะปูพี่น้องขา นี่ค่ะพี่น้องขา ที่เห็นนอนดำๆอยู่นั่นพี่น้อง แม่นหมดมีแต่งูจงอาง มีแต่งูเห่า แล้วก็งูเหลือม งูหลาม งูสิง บ่ว่าสิเป็นงูหลากหลายชนิด มีแทบสิทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะพี่น้องขา โอ้ยเว้าแล้วก็ขนคิงลุก ป๊อบอายก็ได้แต่ภาวนาในใจว่า ป๊าด สมัยแต่กี้คือเจริญรุ่งเรืองคักแท้ บัดสมัยนี้คือเทิงแห้งแล้ง คือเทิงแบบว่ามันบ่สวยหรูคือเก่าแหมพี่น้องคะ เพราะว่าคนก็บ่ค่อยมาท่องเที่ยว ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิไปเน้นสทางไปแบบสถานที่ดังๆเนาะ บัดนี้งูจงอางก็เหมือนสิถูกถิ้มร้างไปเลย นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่สิน้อย แล้วก็งูบางโตก็ยังน้ำแห้งโคโลอยู่พี่น้อง เจ้าหน้าที่บอกว่าอีแข้น่ะมีอยู่ห้าสิบชีวิตเด้อว่าซั้น แต่ว่าก็ค่อนข้างที่สิเป็นแบบ มันบ่ มันบ่งามคือจั่งแต่กี้แหมพี่น้อง นี่ล่ะ แห้งแล้งคักบ่หมู่เจ้าว่า ก็ภาวนาในใจให้เลขแตกแหน่เด้อปู่ คันเลขแตก ลูกสิเอิ้นคนมาจากทุกทั่วสาธารทิศ แม่นบ่วะ <laughs> นั่นล่ะ มาจากทุกทิศทุกทางพี่น้อง ให้หลั่งไหลมาเที่ยวมาชม เพื่อที่สิได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจจักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนจะถูกทิ้งร้างไปเลยพี่น้องขา นี่เราก็มาขอโชคขอลาภกับตาปู่เด้อ ก่อนหน้านั้นก็มีคนมาจุดธูปขอโชคขอลาภไปแล้วพี่น้องคะ เราก็สิมาขอรัฐบาลไทยงวดนี้ ป๊อบอายเลยนำธูปมาเองค่ะ แล้วก็สิลองมาจุดเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิให้บ่ เพราะว่าก็อยาก อยากเอิ้นคนมาจากหลายหลายหม้องมาท่องเที่ยว เพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะก็ค่อนข้างที่สิ เว้าง่ายง่ายว่าถ้าบ่ค่อยมีคนมาอีกจักหน่อยก็สิถูกทิ้งร้างไปแล้วพี่น้องคะ อยากอนุรักษ์ไว้เนาะ บ้านงูจงอาง บ้านโคกสง่าค่ะ นี่เว้าแล้วป๊อบอายก็สิจุดธูปเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาแล้วค่ะ ตัวแรกมาแล้ว นี่ค่ะ ตัดไปเลยตอนที่ออกมาแล้ว เก้าศูนย์เจ็ด ค่ะ พ่อเอ้ยแม่เอ้ยเหยียบให้แหน่เด้อ ให้ได้โชคได้หมานได้ลาภได้นี่ขึ้น เจริญรุ่งเรืองขึ้น วิดหนี้วิดสิน นี่ล่ะ เก้าศูนย์เจ็ด ค่ะ เบิ่งเบิ่งบ่แม่นว่าเว้าโพดเดะ มันเคยเป็นกรงงู เดี๋ยวนี้มันก็มาเป็นกรงหนูพี่น้องคะ เบิ่งค่ะ บางตัวก็นอนขด สถานที่ค่อนข้างที่สิบ่ บ่วิจิตรตระการตาคือแต่กี้เนาะ อยากให้พ่อปู่ให้ถูกให้แตก แล้วแล้วก็สิเอิ้นทุกคน เอิ้นทุกฝ่ายหลายหลายคนมาท่องเที่ยวค่ะ ขนาดเพิ่นเปิดให้เข้าฟรียังบ่ค่อยมีคนอยากมาอยู่พี่น้อง สัตว์เพิ่นก็มีให้เบิ่งค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง เลขพญางูใหญ่ เก้าศูนย์เจ็ด ค่ะ นอนอยู่นี่ก็จงอางพี่น้องค่ะ อู้ย ขนคิงลุกค่ะ ย่างมาจักหน่อยแม่ใหญ่เคนค่ะ ผู้เฝ้าอยู่นี่เพิ่นก็เอิ้นเข้ามาเบิ่ง จุดธูปจุดหยังแล้วแล้วก็มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขแตกงามงามค่ะ เก้า เจ็ด สี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขแม่เคนค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อพี่น้อง แขกไปไทมาอย่าลืมแวะเข้ามาสักการะปู่แหน่เด้อ ให้แตกแหน่เด้อปู่ คนจั่งสิได้มาเที่ยวหลายๆ หม้องนี้จั่งสิได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นขอให้ถูกเลขถูกเบอร์เด้อพี่น้อง ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนจ้า